ดูอิ่มบุญจริงๆ เปิดภาพล่าสุดหลวงพี่เป๊ก เรียกว่าคนใกล้ชิดและเพื่อนๆต่างอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่เป๊ก สัณณ์ชัยเองตระกูล สามีของธัญญ่าธัญเรศ ที่ตอนนี้กำลังบวชอยู่ที่วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยได้ฉายาว่าปัญญาชโย ซึ่งการบวชในครั้งนี้นะคะ ก็นับเป็นการบวชครั้งที่ 5 ของหลวงพี่เป๊กแล้วค่ะ ล่าสุดเธอ รวรี ทองคำกูล อดีตภรรยาของออยธนา ก็ได้เข้ากราบไหว้และทำบุญกับหลวงพี่เป๊กค่ะ พร้อมกับโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว และระบุข้อความว่า วันนี้ได้มีโอกาสมากราบหลวงพี่ หลวงพี่ดูอิ่มบุญจริงๆ มารอบนี้หลวงพี่สอนและให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างมากๆ แต่ละคำสอนหนูจะพยายามทำตามให้ได้นะคะ ซึ่งในภาพก็จะเห็นได้ชัดค่ะ ว่าหลวงพี่ผอมลงมากๆ ก็ทราบว่าหลวงพี่เป๊กนะคะ น้ำหนักลงถึง 9 กิโลเลยทีเดียวค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ด้วยนะคะ